โอ้ สุภาพบุรุษ respect คุณหมอนะครับผู้ชมอีกคนที่เป็น sigma ในเรื่องนี้ ผมคิดว่าตัวละครผู้ชายที่มีหัวเหลืองๆส้มๆเนี่ยครับผู้ชมจะเป็น sigma ในเรื่องนี้
外ではちゃんとしまっとけよ。
โอ้ my god คุณหมอ sigma sigma สุดๆเลยนะครับผู้ชม sigma ตั้งแต่เด็ก
ベビーシッターなんて経験ないのに。
เอาวนะมันก็ต้องสะสมประสบการณ์มาสิไม่งั้นก็จะทำไปเป็นตลอดชีวิตเลยนะ อย่าบอกนะครับผู้ชมว่าจู่ๆเอาความมาเรียนจะมาพูดคุยกับคนนี้แบบเป็นผู้ใหญ่กัน Yes bro หรือว่าหลังจากนี้จะเป็น intro ของ Oshi no Ko โอ้ my god ใจข้าสลายไม่ใช่สลายในทางที่ดีนะครับผู้ชม
ちゃんとやれてるね。
Let's go เอาความมาเรียเวอร์ชั่นเด็กของคุณหมอ
といえばこないだうちの
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ my god ไอ เธอเป็นผู้หญิงที่ช่างโง่เง่าซุ่มซ่ามที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อเนี่ยครับผู้ชมคือต่อจากนี้เนี่ยมันเปิดเผยว่าไอมีลูกไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ my god ไอ ก็นั่นแหละครับผู้ชมไอก็ยังแค่16ขวบอยู่เลย ผมก็สามารถซุ่มซ่ามอย่างนั้นได้นะ
じゃなくて、うちの子猫が
โอเค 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 โอ้ my god คุณหมอ ไม่ใช่ว่านมจะติดคอคุณหมอตายแล้วก็มาเกิดมาอีกที โอ้ my god เวอร์จริงๆเลย NP อย่างน้อยไอก็ยังเหงื่อออกนิดนึงนะครับผู้ชม ผมคิดว่า Laughing Coffin ที่ได้มาเห็นไอคนนั้นนะครับผู้ชมผมคิดว่าเขาน่าจะมีความสัตย์อย่างแน่นอน แล้วผมอยากจะรู้มากเลยนะครับผู้ชมว่าเขาเคยมี flashback อะไรกันทำไมถึงต้องมาเป็น stalker
いいパフォーマンスお願いします。
父あるくんいいんじゃん。グラビアとかやらせれば。
โอ้โห calm down คุณตากล้องคุณช่วย calm down เลยนะ
負けてはならない。どんな演者にも。
ผมคิดว่าก่อนที่ไอจะแสดงเนี่ยผมคิดว่ามันบิวอัพตั้งขนาดนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีฉากที่ไอได้ mess up กับการแสดงนี้อย่างแน่นอนนะครับผู้ชม มีซันจิสองเรื่องเลยนะครับ
で見守れるのが嬉しい。僕
โอ้ my god ตามที่ผมคิดเลยนะครับผู้ชมว่า Laughing Coffin เขาข้างไอแบบขั้นสุดยอด
れたやつに感謝しちゃってるくらいなんだから。
ก็จริงๆนะครับผู้ชม ถ้าเกิดว่าคนที่แบบเคยทำอะไรไม่ดีกับเราแล้วแบบเราก็ได้จู่ๆไปได้อยู่ในสิ่งที่เราอยากได้ เราก็ต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดีกับเราในตอนนั้นนะครับผู้ชม
もしこの生まれ変わりが
มันจะมีฉากที่จะได้เห็นไอเขาเต้นทั้งหมดเต็มจอเลยไหมเนี่ย มันจะมีแบบทำแยกออกมาเลยหรือเปล่า
彼女に対するいくつもの執念がもたらした奇跡だとしたら。
โอ้ ผมคิดว่า power system ในเรื่องนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคนยึดติดกับคนนั้นมากเท่าไหร่ ก็จะตายแล้วก็เกิดใหม่กลายเป็นลูกของคนนั้นมันมีพระเจ้าในเรื่องนี้หรือเปล่า
N ステもう始まってるじゃん。
ทำไมถึงไม่บอกกันล่ะ <laughs> นั่นไงครับคุณผู้ชม โอ้ my god very cute แล้วก็จบทันทีสุดยอด
やっばー、ママかわいすぎ。
視聴者全員よく支払うべき。
โอ้โห เปย์กันตั้ง100 ล้าน เจ้านี่โลภมากยิ่งกว่าไออีกนะ เออเดี๋ยวก่อนนะ รูบี้ก็น่าจะเอานิสัยอันนั้นมาด้วย น่าจะเอาความทรงจำตอนที่ยังเคยเป็นเด็กอันนั้นมาด้วย แต่ผมไม่รู้นะครับผู้ชมว่าความทรงจำของรูบี้ในชาติก่อนเนี่ยมันมาด้วยหรือเปล่า แต่ว่านิสัยมันเหมือนกันเลย นิสัยแบบคลั่งไอแบบขั้นสุดยอด น่าจะเป็นสายที่ทุกคนหมอเขารู้แล้วมั้งว่ามันคือเด็กคนนั้น แต่ผมคิดว่าความมาเรียกับรูบี้เนี่ยเขารู้นะครับผู้ชมว่าเขาคือคนที่เกือบจะเป็นแฟนกันในชาติก่อน ก็น่าจะตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผู้ชมสำหรับสองคนนี้
うん。生放送はリアタイに意味あるってのにどうして起こしてくれないかな。
ฮะ ฮะ ร่างนี้ หรือว่ารูบี้รู้ว่าตัวเองก็เคยอยู่ในชาติก่อนเหมือนกัน แล้วรูบี้ก็รู้ว่าเอาความมาเรียก็รู้ตัวตนของตัวเองในชาติก่อนเหรอ
俺は何度か起こしたぞ。
え、マジ？
ยายบอง
お前。
お互いに
โอ้ไม่ก็เดี๋ยวก็ได้ฉากมืดอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าเด็กสองคนนี้จะตาย หรือว่าไอจะตาย โอเค โอเค เมื่อไหร่ที่มีฉากมืดในอนิเมะเรื่องนี้นะครับผู้ชม คุณจะสามารถสังหรณ์ใจไม่ดีในตอนไหนก็ได้เลย โอ้โห เด็กรูบี้ตี 2ก็ยังตื่นมาดูคนอื่นประจาน และถ้าเกิดว่าถึงตี 3นะครับผู้ชม ดูจากแบตสีแดงนะครับผู้ชมก็รู้เลยนะครับผู้ชมว่ารูบี้เขามาดูนานขนาดไหน
はあ、死ねよ。ママの才能と美
โอ้โห นั่นน่ะ ดูขอบตา
パフォーマンスの質で格
โอ้โห
にひいきされるのはもはや必然なんだけど、どうせてめえブスだババ
ใจเย็นจ้า ใจเย็นจ้า
アだろ。鏡
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอย่าเป็นเหมือนรูบี้กันนะครับผู้ชม เวลาที่มีใครพูดอะไรที่มันไม่พอใจตัวเองเนี่ยครับผู้ชมคุณต้องตั้งสตินะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูคีย์บอร์ด โอ้จะมาคุยอย่างนี้กับข้าได้ไง
もしかして俺と同じか？
赤ん坊が喋った。キモ。
お前もだろ。
วะ ผมคิดว่าฉากนี้จะเป็นฉากที่ทั้งสองคนได้รู้จักกัน
この嘘つき、ガキなんてこさえやがって。
มาถึงฉากของตัวร้ายของเรื่องนี้แล้ว
どうして騙したな。
เกิดอะไรขึ้น ทำไมอะทำไมถึงนาย piss off ขนาดนั้นล่ะ
アクア、おっぱい飲む？
โอ้ โอ้ จะมาทดสอบเอาควากันก็แล้วกันนะครับผู้ชมว่าเขาจะเป็นซิกมาหรือว่าเขาจะไม่ได้เป็นซิกมาอีก นั่น ฮะ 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 ซิกมา ซิกมา ใช่ ซิกมาจริงด้วย โอ้ my god you earn some respect คูณ2
アクア。
for me เอ้ย for you
哺乳瓶が好きだね。
ผมคิดว่าผู้ชายธรรมดาในโลกนี้เลยครับผู้ชม ถ้าเกิดคุณเป็นอควาเนี่ย คุณจะต้องขอไอเปิดหน้าอกแล้วก็ดื่มนมแน่นอน เป็นธรรมดานะครับผู้ชม แต่ว่าผม respect อความากเลย เพราะอควาเขาสามารถก้าวข้ามความอยากทางเพศของตัวเองได้นะครับผู้ชม อควาเป็นไอดอลของผมเลย ไอดอลที่สุดในเรื่องนี้แล้ว
さすがにアイドルに授乳させるのは大人としての一線を越えてしまう気がする。
โอ้ เป็นคำพูดที่ very sigma เลยนะครับคุณหมอ respect
またおっぱい？
นั่น ผมอยากจะรู้มากเลยนะครับผู้ชมว่าอาควาเขาจะคิดยังไงกับสิ่งนี้อาควาอาจจะแอบแอบอิจฉากันหน่อยก็ได้นะครับผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาน่าจะเป็นซิกมาแบบเป็นหุ่นยนต์100 ล้านเปอร์เซ็นต์
こいつ。
ยั่วยั่วมีกันยั่วกัน อ๋อแมน เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมดูเรื่องนี้ไปแล้วมันรู้สึกสดใสไปสุดๆเลยนะครับผู้ชมจนผมลืมเรื่อง Dark Depression ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ไปเลยนะครับผู้ชม
一応聞いておくけど、お前前世でも女？
เอ้ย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 อย่าบอกนะว่าจะมารู้กันตอนนี้
交換したいから向こう行って。
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเราจะมาทดสอบเป็นครั้งที่สองนะครับผู้ชมว่าเอาความเป็นซิกมาจริงๆหรือเปล่า
はいはい。
โอ้ my god รูบี้เจ้านี่ acting ขั้นสุดยอดมากเลยนะเจ้าคงจะฝึกการ acting มาจากความคลั่งไคล้ที่ตัวเองมีต่อไอ
私がこんな仕事、美少年と仕事できると思ってあいつと結
โอ้ my god แล้วภรรยาก็มาพูดต่อหน้ารูบี้ด้วย
婚か。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อย่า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 ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่ได้จะหมายถึงที่ผมกำลังคิดอยู่นะ
やりすぎだろ。
โอเค ตกใจหมดเลยนะครับผู้ชมนึกว่าจะทำร้ายรูบี้
ああ。
ใจเย็นนะครับคุณภรรยาคุณอย่าฆ่าเด็กสองคนนี้ถ้าฆ่าเด็กสองคนนี้ผมกรี๊ดเลย
週刊誌とかにこのネタ売ったらお金。
คุณกำลังทรยศบริษัทของตัวเองนะถ้าหัวบอกอย่างนั้นบริษัทของแฟนคุณจะจบเหตุแน่
やっば、どうする？殺す？
ๆรูบี้จะมีปัญญาเหรอแต่ผมคิดว่าคุณหมออย่างเอาควานี่ก็คงจะรู้จุดตายแล้วมั้งแต่ไม่เอาหน้าไม่ใช่ว่าเด็กสองคนนี้ที่แสนจะน่ารักมาฆ่าภรรยาตัวเองนะ
無理だ、体格差がありすぎる。
แล้วกำลังจะคิดจะไปฆ่าด้วยนะ
哀れな娘よ、貴様の
อู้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 เอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณหมอ อ๋อนั่นนะ <laughs> เด็กซิกมา
我は神の使いである。
ก่อนหน้านี้ผมเอ่ยถึงว่าพระเจ้าด้วยนะ What ไม่นึกเลยนะครับว่าคุณหมอจะมาปัญญาอ่อนนี้ได้
愛さんの出る番組でマネージャードッキリとかあるある。
เออนั่นแหละนั่นแหละเข้าแผนของพวกคุณหมอแล้ว
ルビーちゃん、テーブルの上に乗っちゃ危ない。
慎め、我は
นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยก็สองคนนี้คือคนที่ปัญญาอ่อนที่สุดที่ผมเคยเจอมา
貴様らの言う神なるぞ。
神。
ท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อจริงๆ
貴様は目先の金に踊らされ、天命を投げ出そうとしている。
นั่นแหละ exactly
星野愛は芸能の神に選ばれた娘。そしてその子らもまた大いなる宿命を持つ双子。
โอ้มันหมายความว่าสองคนนี้จะไม่ตายใช่ไหมเนี่ยครับผู้ชมน่าจะมีบทอะไรมากกว่าเดิมในตอนต่อไปตั้งเยอะ
このままでは天罰が下るであろう。体的には
死ぬ。
そう死ぬ。
โอ้ my god มันจะมีเด็กคนไหนในโลกนี้เนี่ยครับผู้ชมที่สามารถ manipulate มันกับมากิมะใส่ผู้ใหญ่ได้ พวกเขานี่ก็คงจะ IQ 1,000,000%นะครับผู้ชม
簡単なこと。母と我々の秘密をと全部聞くのじゃ。
全部。
เซมบินิจุจ้าเสียงอย่างเกรียนมากเลยนะครับผู้ชม
イケメン俳優との再婚も夢で。
ไม่ เจ้าแต่งงานแล้วจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ห้ามนอกใจเด็ดขาด
何でも言うこと聞きます。靴の中敷きでも舐めます。
กวางซี reference in Chainsaw Man
なかなか迫真の演技だったな。
เออ แสดงเก่ง
どこかで演劇やってたのか？
ちょっと変わったとこで育ったから。
โอ้
うん、将来は女優かな。
愛ちゃんのことは世界で一番好きだけど。
อย่าบอกนะครับผู้ชมว่าเด็กคนนี้กับรูบี้เขาจะใช้คนมาพากย์เดียวกันเสียงเดียวกัน
先生のことも同じくらい好きだよ。
君にそっくりな子だよ、サリナちゃん。
เออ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 
何？なんか呼んだ？
ฮะฮะเรียกเหรอ ไม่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 ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังสัสกันอยู่อย่างมากเลยนะครับผู้ชม
今月の給料20万。だけど、この子たちをいい学校に入れたり、習い事させたり、いろんな選択肢をあげるには、私がもっと売れて。
นี่นะครับผู้ชมก็น่าจะเป็นความคิดของพ่อแม่ที่ตัวเองเพิ่งมีลูกกันมาหลายเดือน ก็น่าจะอยากจะให้ลูกตัวเองมีอนาคตที่ดีนะครับผู้ชมแต่ว่าคือสิ่งที่ไอเนี่ยได้พูดมาเนี่ยครับผู้ชมคือได้เรียนโรงเรียนดีๆแล้วก็แบบเรียนพิเศษเยอะๆเนี่ยครับผู้ชมตอนเราประถมปลายแล้วก็ถึงช่วงต้นของมัธยมต้นเนี่ยครับผู้ชมผมก็เรียนพิเศษแบบโคตรเยอะเลยนะครับผู้ชมแบบโคตรเยอะเลยจนผมกลายเป็นแบบ genius สุดๆเลยนะครับผู้ชมในห้องเรียนตัวเองถึงแม้ผมจะแบบสอบได้คะแนนดีสุดๆแต่ผมไม่ได้มีความสุขกับการที่ผมต้องมาเรียนพิเศษแบบอันนี้นะครับผู้ชมทั้งที่ตัวเองอยากจะกลับบ้านแล้วก็ไปทำไปเล่นเกมไปดูในสิ่งที่ตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนะครับผู้ชมแต่อย่างน้อยเนี่ยความไม่อยากที่ผมจะไปเรียนพิเศษพวกนั้นเนี่ยครับผู้ชมก็สามารถทำให้ผมเนี่ยเรียนเก่งมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณแม่ของผมมากเลยนะครับผู้ชมทำให้ผมรู้ถึงแม่แท้ๆของผมมากเลยนะครับผู้ชม ผมจะรู้มากเลยนะครับผู้ชมว่าเมื่อก่อนของผมนี่ผมเคยเป็นอะไรนิสัยของผมนี่มันมาจากไหน มันมีต้นแบบมาจากชาติก่อนของผมหรือเปล่าที่ผมได้ตายไป ก็น่าคิดนะครับผู้ชม แต่ความทรงจำในชาติก่อนนั้นมันเพ้อฝันเกินไปครับผู้ชมไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว ในเชิงชีววิทยานะ
この子たちを幸せにできない。
อย่างน้อยนะครับผู้ชมใน conversation นี้ของไอนะครับผู้ชม เมื่อไหร่ที่แบบมันมีความหวังขึ้นมานะครับผู้ชมก็จะเท่ากับว่ามันจะมีฉากที่มันเศร้าๆขึ้นมา พอไอบอกความหวังก็จะ drop ลงไปนะครับผู้ชมเพราะไม่งั้นเด็กคนนี้ไม่มีความสุขแน่ๆแสดงว่าก็ไม่น่าจะมีฉากเศร้าๆเกิดขึ้นนะครับผู้ชมในช่วงนี้ผมคิดว่ากลางๆเรื่องเนี่ยครับผู้ชมน่าจะเป็นฉากที่แบบทำให้เราอินกับตัวละคร แล้วพอท้ายๆผมคิดว่าน่าจะเป็นฉากที่ทำให้เราเศร้าสุดๆแน่นอนนะครับผู้ชม
レッスン行ってきまーす。いい子にお留守番しててね。
ผมว่าฉากนี้มันเป็นหน้าปกดีไหมเนี่ยครับผู้ชม
アイドルって月給100万くらい稼ぐものじゃないの？
んなわけないだろう。
เอานะรูบี้จะต้องยอมรับบ้างนะ เจ้าอย่าคาดหวังอะไรเยอะสองคนนี้เขาพูดกันต่อหน้าภรรยาเลยนะครับผู้ชมเมื่อกี้ตกใจแป๊บนึงนะครับผู้ชมแต่ผมก็นึกได้ว่าภรรยาเขารู้ว่าเป็นพระเจ้า very impressed นะคุณหมอ
オタク全員が持ち回りで肝臓を愛に捧げて。
เดี๋ยว ใจเย็น โอ้ my god very good CGI เลยนะครับผู้ชมในนั้น นั่นสามารถเป็นมีมได้เลยนะครับผู้ชมมีมหมุนที่ผมเคยเห็นใน Carlos BPM
B 小町だって売れてるグループなのに。
おい、マネージャー、どうしてうちの愛に仕事が来ない。
このクソ運営、もっと営業かけろ。
六本木の高級飲食店でバイトしてたり、港区女子。
六本木六本木 JJK Reference ทำไมถึงฉากไม่ยิ้มมันทำให้ผมนึกถึงโคบิดีมากเลย เหมือนไม่มีความเป็นมนุษย์ยังไงพี่กล โอชิไม่ลง เวลาไอยิ้มมันแปลกเหมือนรอยยิ้มของมืออาชีพ ว่าดูมีนมืออาชีพก็หมายถึงแบบ fake smile กันเหรอ ว้าว I love the texture of this มากเลยนะครับผู้ชม
反則イベント。
โอ้ ถ้าเกิดว่าคนนี้ตาสีเหลืองนะครับผู้ชมผมคิดว่าคนนี้คือคุณหมออย่างแน่นอนเลย
抽選でしか当たらないやつ。
คุณไม่กลัวเลยเหรอ ว่าจะมีคนสังเกตเนี่ยครับผู้ชมว่าไอตาเป็นดาวแล้วเด็กสองคนนี้ก็ตาเป็นดาวด้วยเหมือนกัน อาจจะมีคนที่ทำสถิติด้วยนะครับผู้ชมว่าสองคนนี้เป็นลูกของไอก็ได้
ママのステージちゃんと見るの初めて。
Let's go ตกใจ ตกใจหมดเลย I didn't see that coming
どうしてもって言うから連れてきましたが。
ดูตาที่แสนจะซื่อตรงของสองคนนี้สิครับผู้ชมแต่ภายในไม่ได้ซื่อตรงนะครับผู้ชม
押さない、かけない、喋らない。
ห้ามลุกห้ามวิ่งห้ามพูด
おとなしくしててくださいね。
โอ้ my god คุณภรรยาคุณทำแบบนี้กับพระเจ้าได้ยังไง
愛との関係性を匂わ
เอ้ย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 ทำไมถึงจู่ๆพูดจบอย่างนั้นรูบี้จะต้องทำอะไรตัวเล่นเด่นมากเลยนะครับผู้ชมเหมือนกับวอชิโนพาวามันรู้สึกแปลกๆนะครับผู้ชมว่ารูบี้มาเรียกไอว่าหมาม้าถึงว่าจะเป็นแม่แท้ๆของตัวเองนั่นแหละแต่มันก็รู้สึกแปลกๆจริงๆนะครับผู้ชมเพราะมันก็เมื่อมองกลับไปที่ชาติก่อนไง Let's go คือที่เขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือผม resist ไม่ได้เลยนะครับผู้ชมว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้น ผมคิดว่าทุกคนที่มาดูฉากนี้เนี่ยครับผู้ชมควรจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามผมไปด้วย
目の細め方、口角、全部打算。いつも一番喜んでもらえる笑顔をやってる。
โอ้นั่นเห็นลูกตัวเองแล้ว
乳児とは思えない綺麗だ。
誰よりもエンジョイしてるじゃないですか。
นี่คือดูโอโปรดใหม่ของผมในอนิเมะเลยนะครับผู้ชมคือเอาควากับรูบี้ผมหัวเราะจนมันไม่เล่นเลยนะครับผู้ชม งั้นผมจะพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผู้ชมเพราะว่าในตอนนี้ผมป่วยจนผมเจ็บคอนะครับผู้ชมผมพูดต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางของตอนแรกแล้วนะครับผู้ชมถึงว่าตอนแรกเนี่ยมันจะดู depression นะครับผู้ชมแต่ว่าตอนครึ่งๆกลางๆมันก็แบบแสดงถึงความสดใสนะครับผู้ชมที่ผมก็แบบชอบมากๆเลยนะครับผู้ชมแล้วก็แบบสนุกมากเลยนะครับผู้ชมแบบ fun มากๆเลยแล้วมันก็ไม่ได้ให้ผมอีกเลยนะครับผู้ชมหลังจากที่ผมได้หัวเราะไปขั้นสุดยอดอย่างนั้นไว้มาดูกันใหม่ก็แล้วกันนะครับผู้ชมมาดูกันนะครับผู้ชมว่าดูโอเด็กสองคนนี้เขาจะสร้างความร่าเริงเขาจะแบบตลกอะไรขนาดไหนนะครับผู้ชมรวมทั้งไอด้วยนะครับผู้ชมก็ไม่มากแล้วครับผู้ชมไว้มาเจอกันตอนที่ผม react ครึ่งหลังก็แล้วกันนะครับผู้ชมผมเจ็บคอสุดเลยนะครับผู้ชมตอนนี้พูดไม่ไหวเลยก็ไม่มากนะครับผู้ชมงั้นผม ไปก่อนละครับ